เพื่อนๆนะคะอ่านไม่ทันสไตล์ยายเทียนก็สวัสดีค่ะพี่สายฝน สวัสดียามสายค่ะ คุณประภาพร ไม่เจอกันหลายวันเลย ไม่กลับแล้วแหละ อ๋อจ้า พี่ติ๋มสุดารินไข่นอน ไม่ทันแล้วน้องใบเฟิร์นน้องมิ้นก็สวัสดีค่ะป้าติ๋มนะคะพี่บงพี่กชกรก็สวัสดีค่ะ ดีจังค่ะ ช่วงนี้ก็ดูแลมันเนาะ เดี๋ยวพี่จะพยายามเลื่อนนะคะหนูนิมกำลังชมอยู่นะ หนูนิมได้คลิปสั้นหรือว่าได้โบบ้างไหมได้ได้รางวัลโบค่ะ คุณสมยาจอมเสน่ห์วงศ์ก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีตอนสายๆนะคะสตูลฝนตกชุ่มฉ่ำสาวเพนก็สวัสดีค่ะพี่โกด หามุมก่อนแสงแดดมัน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 นัน ตอนนี้ชาร์จแบตไม่เข้าค่ะ พอดีเมื่อคืนไปหลับอยู่ <laughs> น้องสายชนกระตากกระตากกระตากนะคะบ้านนี้จะมีสี รับสลามค่ะ คุณภูไทยน่าจะมีน้องโบยน้องพี่ไม่ทันนะคะน้องหญิงยาก็สวัสดีน้องใบเฟิร์นนะคะพี่บงกฎก็ขอตัวก่อนนะคะไปต่อนะคะได้เลยค่ะโชคดีค่ะพี่น้องเหมียวก็สวัสดีน้องยานะคะคลิปสั้นก็ยังพอมีกำลังใจค่ะยังพอเห็น ยังพอเห็น วิ่งอยู่บ้างนะ จังหวะบางจังหวะเราต้องส่งงานก่อนนะคะ คุณเกสรก็สวัสดีสวัสดีจ้าเกสรนะคะ สวัสดีค่ะนะคะภูไทยมุสลิมคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ยาไม่สบายเหรอพี่พี่ไม่ได้เข้าบ้านสองวันพี่ตกข่าวนะคะดวงกมลเกษามนกำลังรับชมอยู่คิดถึงคิดถึง ขอบคุณที่แวะมาทักทายค่ะใครเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง น่าจะไม่มีใครรู้นะคะบ้านเขียวก็ไม่น่าจะไม่มีใครรู้ว่าละไมขึ้นเพราะว่าเมื่อวานขึ้นแล้ว ไม่ได้ออกกำลังกายหลายวันแล้วนะ น่าจะต้อง ออกกำลังกายในร่มบ้างนะ จุดประกสอบกี่แห่งอะ ตอรี่ อ่าน้องเกสรก็ยินพี่สมเพชรทำไมก็ ติดขัดนิดนึงวันนี้ชาร์จแบตไม่เข้านะคะสไตล์ยายเทียนก็สวัสดีน้องใบเฟิร์นน้องมิ้นนะคะน่าจะไม่ได้สี่สิบห้านาทีแล้วแหละลมนะคะ เดี๋ยวเลื่อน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  ไม่ต้องไม่ทำร้ายค่ะไม่ทำร้ายเขาก็มีแม่เหมือนกันเดี๋ยว แตะไม้แตะมือทำความรู้จักกันเลยค่ะ พี่สมยาไปก่อนนะคะได้เลยค่ะ ขอบคุณน้องเกสรมากนะคะ โอเค นะคะหน่อยเลยนะ น้องเหมียวก็สวัสดีพี่ยาค่ะพี่พี่นุชก็มาแล้วนะคะสวัสดีน้องละไมสวัสดีค่ะพี่นุชสวยงามขยันขยันนะคะ สวัสดีสายฝนจ้ารับสลามจากหนูนิมพาเพลินหนูนิมพาเพลินเป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ แม่พอดีละไมต้องขึ้นวันนี้ต้องสลับวันกับยะกับยายเทียน ก็เลยต้องชาร์จแบตนะคะ ไม่ได้เข้าไปก็เป็นอ๋อเป็นห่วงจ้าจ้าสวัสดีใครนอเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงนะคะอืมเรียบร้อย มันเป็นวงกุศกรไม่ทันแล้วพี่เดือนวงเดือนก็สวัสดีพี่ติ๋มนะคะพี่ติ๋มสวัสดีคุณกุศกรนะคะหญิงยาก็สวัสดีใครนอไม่ทันนะคะน้องเหมียวก็สวัสดีพี่ ทางนี้ฝนตกทางโน้นเป็นยังไงบ้าง เดือนครึ่งแล้วพี่ <laughs> เข้าไปตรวจสอบเอ่อ ขอให้ผ่านฉลุยนะคะ แล้วไม่รอมา บอกข่าวบอกกล่าวกันบ้างได้นะคะ หนูนิมพาเพลิน ช่องหนูนิมพาเพลินก็ค่อนข้างปังเนาะ เดือนวงเดือนก็สวัสดีน้องสายชนนะคะสวัสดีเลขาสายชนคนสวยรักนะคะพี่พี่กุลก็ได้ยินเสียงอะไรดังๆน้องละไม้สวัสดีค่ะยายเทียนตอบกลับใครนอกพี่ พี่วีระ อ่าพี่พี่กุลก็สวัสดีค่ะพี่วีระจ้าน้องใบเฟิร์นน้องมิ้นก็สวัสดีน้องใบเฟิร์นน้องมิ้นน้องเหมียวก็สวัสดีคุณยายเทียนค่ะพี่วงกฎก็สวัสดีพี่สาวเดือนคนสวยนะคะ เอ่อ ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับ creator สอบตกนะไม่แน่ใจว่ารอบนี้จะสอบตกเพื่อน love มาแล้วนะคะเพื่อน love นะ ตั้งแต่นู่นแหละตั้งแต่ สิงหากันยาเนาะ คุณประภาพรละไมก็นะคะ น้องใบเฟิร์นน้องมิ้นก็สวัสดีพี่ชายสมเพชรนะคะพี่นุชก็สวัสดีคุณสมเพชรนะคะ สาวเพนก็สวัสดีละไมวันนี้แบตไม่ไม่เป็นใจเพราะว่าถ้านั่งไลฟ์สดอยู่ที่บ้านชาร์จแบตไปด้วยกลัวว่าจะสะดุดนะคะพี่นุชนาถก็สวัสดีเยี่ยมเลยนะ ขอบคุณกำลังใจจ้า หนูนิ่มพาเรียง อ่า <laughs> ยายเทียนเมื่อวานนะ สมฉายาฉายาทวดเลยค่ะ หลงหลงลืมน้องละไมสวัสดีค่ะยายเทียนตอบกลับใครนอกพี่ พี่วีระ อ่าพี่พี่กุลก็สวัสดีค่ะพี่วีระจ้าน้องใบเฟิร์นน้องมิ้นก็สวัสดีไม่สบายก็ให้หายไวๆพี่เนี่ยยังไม่ได้อาบน้ำเลยพี่ก็หนาวหนาวอยู่สองวันแล้วนะคะ อ่ามีมีคนทักทายยายเทียนนะคะสวัสดียายเทียนนะคะวนัชยาก็ ดีจังค่ะ ช่วงนี้ก็ดูแลมันเนาะ ขออนุญาตนะคะเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง เนาะ ได้ค่ะคุณสมยาจอมเสน่ห์วงศ์บอกว่าเปิดตาไว้นะคะทำงาน ทางนี้ฝนตกทางโน้นเป็นยังไงบ้าง <laughs> จนต้อง ตัดสินใจ ใหม่ พี่สมเพชรทำไมก็ ติดขัดนิดนึงวันนี้ชาร์จแบตไม่เข้านะคะสไตล์ยายเทียนก็สวัสดีน้องใบเฟิร์นน้องมิ้นนะคะน่าจะไม่ได้สี่สิบห้านาทีแล้วแหละก่อนก็สวัสดีพี่ชายวีระที่แสนดีนะคะ พี่เดือนวงเดือนก็สวัสดีพี่ดวงกมลนะคะ เราขยันปฏิสัมพันธ์เราก็ จะเห็นกำลังใจ รัวๆมาเลยนะคะ แตะไม้แตะมือทำความรู้จักกันค่ะเพื่อนๆ สู้ๆค่ะเป็นกำลังใจยัง ได้ค่ะเกสรบอกว่าขอตัวส่งการบ้านได้เลยได้เลยนะคะ เยี่ยมเลยค่ะสาวยานะคะสาวยาสวัสดีพี่วีระนะคะ สาวเพนก็มักม่วนก็สวัสดีค่ะพี่ยานะคะเดี๋ยวจะดูแบตหน่อยค่ะเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะพี่วีระก็สวัสดีคุณยายนุชนาถนะคะพี่พี่คุณก็สวัสดีพี่เกตค่ะต้องขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆพี่น้องบ้านที่แสนดีทุกๆคน สตูลฝนตกค่ะ เพิ่งแล้งเนี่ย ตกตั้งแต่เมื่อคืนเลย ผีเสื้อไม้ล่ออีกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้สัก กี่นาทีวีดจ้าน้องละไมเป็นเสียงเรไรตัวเล็กๆค่ะพี่เกาะอยู่บนต้นไม้หลังฝนตกหรือว่าช่วงอากาศเย็นๆเรไรชนิดนี้เขาจะมีจะออกมาร้องใจนะคะ แต่เราก็เติมความหวังให้ตัวเองเนาะเพราะว่ามัน ถือว่าสะสมไว้ ต้องมาเตือนด้วย นั่งลงเรามีเพื่อนรออยู่ เพื่อนนะคะ ก็อยากให้มันมีความบันเทิงสนุกสนานบ้างเนาะน้องเพนเนาะ น้องวรรณชยาก็สวัสดีทุกบ้านก็ วิ่งเบาๆค่ะวิ่งช้าๆแต่ก็วิ่งค่ะ ทางขออนุญาตนะคะเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง ซึ่งคิดถึงมากเลยน้องดวงกมลนะคะเป็นยังไงบ้านถึงไหนแล้วนะคะตั้งค่าหรือยังนะคะ ก็ หายไวๆนะคะกดหัวใจให้เพื่อนๆนะคะ เรารักกันเหมือนเดิมค่ะพี่น้องครีเอเตอร์นะ ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ได้สักกี่นาทีนะ แบตมีน้อยเดียวกุชกรไม่ทันแล้วพี่เดือนวงเดือนก็สวัสดีพี่ติ๋มนะคะพี่ติ๋มสวัสดีคุณกุชกรนะคะหญิงยาก็สวัสดีใครน้องไม่ทันนะคะน้องเหมียวก็สวัสดีพี่ แตะไม้แตะมือทำความรู้จักกันเลยค่ะ พี่สมยา ขอแสดงความยินดี